สบายดีจ้าป้าลุงมื้อนี้ก็มาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะเปิดภาพมากะสิเห็นแม่เพิ่นกำลังเอากระเทียมเจียวลงไปในกระทะเนาะ เห็นหน้าตาข้าวก็บ่ต้องบอกดอกก็คือหยังก็คือเมนูข้าวผัดนั่นแหละ นี่ ไข่แล้วก็กุนเชียงเนาะ มื้อนี้บ่มีเครื่องลายเพราะว่าบ่ได้ไปตลาดเนาะเครื่องกะ มีแค่นี้แหละบ่มีลายดอก เบิ่งแม่เห็ดเนาะ อันนี้ก็กุนเชียง
สบายดีพี่น้องข้าวผัดกุนเชียงให้น้องแพรวกิน กุนเชียงที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นผากมาแหละเนาะผู้ใหญ่ใจดีแหละ
อืม แดงแปรดเลย
บ่ได้ไปตลาดเนาะบ่มีแครอท
บ่มีแครอทบ่มีแบบเครื่องครบ
บ่มีหยังเลย
มีเครื่องครบก็น่าจะแซ่บอยู่มั้ง
แต่ไข่กับกุนเชียง ตอนนี้ก็กำลัง
รอให้ เชียงชุก
แม่
น่าได้เนาะ สีสันยังเป็นตากินแล้วพี่น้อง ใส่ข้าวเนี่ยคงสิปลาตากินปลาตากิน
เป็นตะกิน
เป็นตากินว่าวกะอยากกะเกอะแน่ เป็นน้อย จันแก้วบอกว่า ปลาไผ่ปากตี เอาเอาเขียดว่า ตีปาก เอาเขียดตีปากสิว่าออกแล้วว่าได้ บาดนี้เฮากะสิเทไข่ลงไปน้องบ่ได้เทไข่
ผักไข่เขาเอิ้นผักไข่
นี่ หน้าตาเป็นตากินได้จักมือเห็ดไข่ดาวก่อนพี่น้อง ดูสีสัน จอก
ใส่ไข่จากฟองแพรว
ถ้าได้ก็ได้ มากินไข่เบิดเพราะว่าไข่นี่ วิตามิน
เอากระเทียม ให้ไข่มันสุกก่อนเนาะจังสิเอาเข่าลงไปเพราะว่าถ้าบ่ซั่นแล้วมันสิคาว
มันสีขาว ไข่ไข่แบบมันเป็นก้อนๆก่อน
แม่นแล้ว พัดไปถือพี่น้องเคยพัดใส่กันเชียงจักเถื่อ เห็นแต่อัน
เออส่วนลายกะหมักแต่พัด
เห็นแต่เจแล้วพัดกรุงเทพ
ส่วนลายกะพัดมีแต่ใส่ไส้กรอกแล้วก็แครอทเนาะ
แม่นแล้ว
เมื่อนี้ก็ได้โอกาสเนาะเพราะว่ามีกุนเชียง
ข้าวก็กำลังหุงใหม่ๆร้อนๆอยู่
มันร้อนแต่ก็เย็นแล้วเอาพัดลมน้อยเป่า
มัน อืม
ไข่มันก็เริ่มใกล้สิชุกแล้วเนาะ ยังเหลืออีกจักหน่อยมันจังสิชุก
เริ่มเลยสมัดเลยไข่ ถ้าถ้าไข่มันบดเป็นก้อนๆแล้วเราเทเข่าลงไปแล้วมันเห็ดเข่าขาว
มันสิแบบ
มีกลิ่นข้าวไข่
ตอนนี้เฮากะสิเทข้าว
โอ้
เจ้าลงไป เทบดถ้วยเลย ถ้วยก็ใส่น้ำ นี่ เฮากะพัดเฮากะ พัดเนาะพัดไปมันนะ
ใส่น้ำ ปรุงเครื่องอะไรมาเนี่ย
เพิ่ง เคยพัดครั้งแรกเนาะอันพัดใส่กุนเชียงนี่
ใส่ ใส่น้ำตาลลง
แล้วก็ใส่
คอยใส่น้ำมันหอยพร้อมเด้อพี่น้อง
ช็อต หอย
มันหอม
นาง ช็อตหอยนางรม
จริงๆค่ะบางคนก็ คนไม่ได้ใส่ดอกแต่คอยอยากใส่เนาะ
โอ้โห คือน้ำซอสมีสักอย่าง
แล้วก็บริมีหยัง
แม็กกี้ทีนี้ก็
ซอสแม็กกี้
ซอสแม็กกี้เพิ่มความแซ่บนัว
แม่น บ่มีซอสชาเขียวแล้วก็
พริกไทยเพื่อความแบบหอมหอม
แม่นแล้ว
หอมแล้วก็แบบรสชาติมันก็สิแซ่บขึ้นมา
บ่มีแครอทใส่เนาะ
มีแครอทฮะเมื่อหน้าจังพัดใส่แครอท ผัดใส่แครอทมีวิตามินเทิงไข่เทิงไข่
แครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่นะ
เออเนาะ
แซ่บได้
เออข้าวโรงเรียนนี่ก็โปะใส่ แต่ บ่ได้ไปพี่น้อง โอ้โหเป็นตากินแหละ ดีแล้วบ่มีหมักแตงกินกับอันนั้นเนาะอันพริกพริกน้ำปลาไม่ทุกอย่าง
พริกน้ำปลากิน
กินกับข้าวหุงแซ่บได้อะนะ
ใส่ชิมดู
ตอนนี้ก็ ใส่เครื่องเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เออแม่เพ่นซีมเบิงแซ่บบ่
แซ่บ
เออ แซ่บ
ต่อไป
ใส่ยังหัวหอมบ่ผัก
ต้นหอมเออ
ต้นหอมต้นหอมน้อย
ต้นหอมกันน้อยๆต้นหอมปลูกเขากำลัง อันนั้น ใส่ถึงเงินไปทั้งมันเราได้นะ
อืม
ถ้ามีแครอท
สีสันสวยงามกว่านี่
มันจะ แครอทหรือว่าข้าวโพดมันจะแบบ
เอ้ย
สวยงามเลย
ใส่ข้าวโพดก็ได้อีก
ได้
เอา เขาบ่เคยหูมาก่อน
อร่อยมาก นี่หน้าตาข้าวผัด
โอ้โห
เป็นไงน้องแพรว
น่ากิน คนหิวข้าวนี่อดใจบ่ไหว
แล้วเรียบร้อยบัดนี้ แล้วแล้วพอแหละผักมันสีสุกแล้ว
เออมันสิแห้งเกินไป บัดนี้เฮากะสิมาเท ลงใส่ถ้วยเนาะ กระทะใหม่ พี่น้องกระทะใหม่ กระทะเจ้า
มันบ่แพ้ว
ฮะ
มันบ่ซ้ำนี่
เออเบิร์ดคะแนนเขาอยากเบิร์ดตอนนี้เขาก็อยากเขาได้นี่น้อง สีสันหน้าตาไปตะกินไปตะกินเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตก ฝนตกช่วงแรงเนี่ยเนาะ ตกแห้งแห้ง นี่พี่น้องหน้าตา ตอนนี้เราก็สิไปกินกันเลยเนาะจ้าปลาลุงไปเบิ่งโซนกันเลย นี่น้องพี่น้องน้องแพรวบ่ได้เอาโต๊ะมาก็เลยแบบสิกินแบบนี้เลยเนาะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวผัดน้ำน้องแพรวเด้อจ้า แซ่บๆน้ำกันเด้อ กินช่วงย่างแรมแหลกแรงๆเนาะ ช่วงย่างแรงๆเข้ากับบรรยากาศหนาวๆ ใครที่แบบหนาวๆก็เห็ดกินได้เด้ออุ่นๆอุ่นๆสบาย อ้ายอุ่นๆได้ฮ้อน ฮ้อน อืมเหมือนอุ่นมากเลยพี่น้อง อืม อืม ควัน เบิ่งควันพี่น้อง เป่ากันพี่น้องฮ้อน ใส่เลือดใส่ข้าวโพดแม่ไม่ใช่หรอกอะ แซ่บกว่านี่เนาะ เราก็บ่เคยกินเนาะใส่ข้าวโพดเคยกินแต่ใส่แครอท เข้ากับบรรยากาศยามหนาวๆ คนตกมาเหรอ รีเนียม กุนเชียงก็คือแบบ คล้ายๆลูกชิ้นลูกชิ้นหมูเอาไปสีเหลืองๆให้คือกันเลย โอ้ ฮ้อน ตกแห้งเลยแหละ มื้อนี้ มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้อง ตกหยุดตกหยุดตกหยุด มื้อนี้ไอ้เบะบ่ได้มาใครได้ที่ลงวัดมื้อ มีไข่ดาวโป๊ะกันเลย น้องแพรกับ กินข้าวไม่ทันอิ่มดอกแต่ว่า มืดข้ามืดคนมาเลยเนาะน้องแพรก็ยันพาดังเนาะ คลิปนี้กาไพ่มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องแพรหน่อยเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องแพรลงเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีจ้าปะลุงคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อจ้า